เข้ามาวิธีการนี้แล้วยังรับไม่ได้เนี่ยก็ยังว่าบุญกุศลก็ยังไม่พอนะมาว่านะ บุญกุศลไม่พอมาก็พยายามเต็มที่แหละด้วยเพราะว่าเมื่อเราจับหลักตัวนี้ได้เนี่ยจิตมันเป็นอิสระ นะอย่างที่ท่านบอกว่า ตราบใดจิตของเรายังไม่เป็นอิสระเนี่ยเราก็ยังเข้าไปหาวิ่งเข้าไปหาความรักความชังอยู่ คนไหนรัก ผู้หญิงก็วิ่งไปหาผู้หญิงผู้ใดรักผู้ชายก็วิ่งไปหาผู้ชายคนไหนรักลูกก็จะวิ่งพึ่งแต่ลูกคนไหนรักพ่อรักแม่ก็วิ่งแต่พ่อแต่แม่จิตไม่เป็นอิสระ ไปไหนก็ห่วงหาอะไรกันอยู่แบบนั้นซึ่ง เราไม่มีโอกาสที่เป็นอิสระ เพราะนั้นเราเห็น เขาที่ยัง ติดอยู่ใน แสงไฟ เหมือน แมงเม่าเนี่ยติดอยู่ในแสงไฟแล้วก็สงสาร ก็บอกให้เขาปฏิบัติเท่านั้นเองจะไม่บอกเขาอย่าไป รักจะไปหลงกันเนี่ยบอกไม่ได้จนกว่าเขาจะเกิดปัญญาของเขาเองถึงเราไปบอกเขาก็ไม่เชื่อหรอกเพราะเขายังไม่เกิดปัญญา แต่เมื่อไหร่เขาเกิดปัญญาเขาจะรู้เองว่าเขาจะมีวิธีออกอย่างไร นะแต่ถ้าเขายังไม่รู้วิธีออกเราไปบอกวิธีบอกออกให้เขาเนี่ยมันก็ไม่ถูกเขาก็ทำไม่เป็นเพราะเขาไม่รู้วิธี นะอันนี้แหละในวิธีการของพระเทียนจะต้องให้ใช้ปัญญา แล้วอย่างที่ท่านอาจารย์ชยันว่านะว่าวิธีการเนี่ยต้องใช้ วิธีแบบตรงไปตรงมาอามาก็ชอบแบบตรงไปตรงมา อามาก็ชอบพูดกับท่านอย่างตรงๆคือคนที่มีปัญญาเนี่ยจะรับเรื่องตรงๆได้แต่คนที่มีปัญญารับอะไรตรงๆไม่ค่อยได้หรอก มาก็ไม่ต้องการคน แบบนั้นก็เหมือนกันนะ เพราะแต่คนตรงๆเนี่ยคนมีปัญญาแล้วจะไปได้ไกลไปได้ลึก แต่ว่าตรงแล้วมันตรงแบบ ไปได้ตรงๆเหมือนโยมเอาไม้ไป แทงอะไรถ้าไม้คดเนี่ยนะมันจะแทงไม่เข้าลึกอะแต่ไม้ตรงๆมันแทงเข้าลึกกว่า จิตของเรามันก็ถ้าจิตตรงๆเนี่ยเราจะเข้าถึงความจริงได้ลึกกว่าถ้าจิตคดๆงอๆจิตเบี้ยวๆจิตที่ไม่ตรงเนี่ยเข้าถึงความจริงได้ไม่ลึกอะนะ อันนี้นี่ข้อเท็จจริงนะ ฉะนั้นสิ่งที่มาพูดคนที่รับได้ถือว่ามีปัญญาคนที่รับไม่ได้ก็อามาก็ไม่ต้องการให้รับเหมือนกันปัญญายังไม่เกิดก็ปล่อยไปตามเรื่องกันแล้วกันนะปล่อยไปตามกรรมเลยนะแล้วแต่กรรมมันก็จะพาเป็นไป ฉะนั้นเองก็ด้วยแรง บันดาลใจ ของท่านที่ได้ศึกษา สมาธิวิปัสสนามานานแต่ว่ายังไม่ได้เจอวิธีการที่ตรงใจ ในวิธีการของพ่อเทียนเนี่ยคนที่มี เรียกว่าชอบซื่อๆตรงๆหน่อยจะรับได้ไว แต่คนที่ยังคดเคี้ยวเงี้ยวงอก็รับได้เหมือนกันแต่ใช้เวลานานหน่อย ตามประสบการณ์ของอาตมานะบางคนก็หลุดไปเลยรับไม่ได้แต่บางคนที่ตรงไปตรงมาเนี่ยจะรับได้ไวมาก ถ้ารับแล้วก็ไม่ทิ้งนะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นของเข้าหาสภาวะธรรมแบบตรงๆ ไม่มีอะไรอ้อมค้อม แล้วใครจะมาพูดเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องขลังศักดิ์สิทธิ์ไม่สนใจด้วยนะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านไม่สรรเสริญให้ใช้ด้วยซ้ำไป แต่ท่านสรรเสริญตัว ทุกอย่างให้เป็นไปตามลำดับเหตุผลขั้นตอนท่านใช้คำว่าอนุสาสนีปฏิหาร การที่เราทำอะไรตามด้วยเหตุหลักเหตุผลตามถูกตามขั้นตามตอนตามลำดับเนี่ยท่านบอกเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งเหมือนกันเรื่องอนุสาสนีปฏิหารนะ อิทธิปฏิหารท่านก็ไม่ค่อยสรรเสริญอาเทศนาปฏิหารท่านก็ไม่สรรเสริญ แต่ท่านสรรเสริญอนุสาสนีปฏิหารนะ แต่ทุกคนมีได้เรื่องปฏิหารนะแต่ว่าอยู่ที่ใช้เป็น ถ้าคนที่ใช้เป็นก็เป็นประโยชน์นะคนที่ใช้ไม่เป็นก็เป็นโทษ ครับอิทธิปฏิหารอาเทศนาปฏิหารนี่นะแต่อนุสาสนีปฏิหารนี่มันไม่เป็นโทษเป็นคุณฝ่ายเดียวเหมือนขึ้นบันไดอ่ะแล้วขึ้นตามลำดับขั้นไม่อันตราย ถ้ากระโดดขึ้นกระโดดลงเนี่ย เดี๋ยวอันตรายตกไปแข้งขาหักนะ ที่ซี่ อย่างไอ้ ซี่บันไดมันห่างๆหรือตรงไหนที่มันสูงๆเราโดดขึ้นโดดลงมันไวจริงอะแต่ว่าพลาดมาเราก็เสียนะ ดังนั้นเองก็ เราทั้งหลายก็พยายามนะฟังแล้วก็ศึกษาเอา เคล็ดในสิ่งที่ท่านได้กล่าวไปว่าเราเนี่ยตกเป็นทาสของอะไร ตกเป็นทาสของความรักตกเป็นทาสของความหลง ที่นี่เราจะออกมันมาออกจากมันได้อย่างไรเนี่ยก็ต้องใช้วิธีคือวางจิตเป็นกลางกลางก่อนเมื่อมันหลงรักมากๆก็ดึงจิตถอนออกมา ไว้กลางๆก่อนมันหลงชังมากๆก็ดึงจิตถอนไว้กลางๆก่อน ถ้าบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันจะเกิดปัญญาว่าอ๋อจิตเป็นกลางนี่เป็นจิตอิสระนี่พอจิตอิสระจิตไม่รักไม่หลง มันก็จะรู้สึกถึงความปลอดโปร่งความสบายไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรใครนะ คำว่ารักในที่ไม่ใช่ว่าหญิงรักชายนะ รักพ่อรักแม่รักลูกรักผัวรักเมียรักพี่รักน้องแล้วก็ตามรักแบบติดยึดเนี่ยมันจะไม่เป็นอิสระ เพราะฉะนั้นเราทุกคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายหัวใจต้องการอิสระภาพเท่านั้นแหละแต่ว่าเราจะมีปัญญาไขว่คว้าหาอิสระภาพอันสูงสุดนั้นไหมเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มปัญญาเรื่อยๆ เพราะปัญญาที่เป็นโลกุตระปัญญาเนี่ยมันเพิ่มได้ แต่โลกียปัญญามันเพิ่มค่อนข้างลำบากเพราะมีข้อจำกัด พ่อแม่ให้เรามาเท่านี้การศึกษาให้เรามาเท่านี้ครูบาอาจารย์ให้เรามาที่สิ่งแวดล้อมให้เรามาเท่านี้เราก็ได้เท่านี้แหละ เป็นโลกียะปัญญาแต่โลกุตระปัญญาเนี่ย เราต้องให้แก่เราเองนะคนอื่นให้เราไม่ได้โลกุตระปัญญาเนี่ย เราต้องให้แก่เราเองเพราะฉะนั้นเมื่อเรา สามารถให้แก่เราเองได้เราก็ให้แบบไม่มีจำกัดเหมือนกันต้องการมากเท่าไหร่ก็ขยันมากเท่านั้นขยันมากเท่าไหร่ปัญญาก็เกิดมากขึ้นเท่านั้น นะอันนี้เราเพิ่มได้นี่มีข้อเลือกนะดังนั้นเอง คนไหนที่ รับได้วิธีนี้มาถือว่ามีบุญวาสนาทีเดียวละคนไหนที่ยังรับไม่ได้ก็ต้อง สร้างบุญกุศลไปเรื่อยๆก่อน บางทีก็ชาตินี้ไม่ทันก็ไปเอาชาติต่อไปก็แล้วกัน แต่คนที่ชาตินี้มันทันก็ดีเพราะเกิดชาติต่อไปอาจจะเกิดไม่ทัน เกิดไม่พบพุทธศาสนาเกิดไปเกิดใน สิงสาราสัตว์เกิดเป็นยักษ์เป็นเมนเป็น อสุรกายเกิดเป็นในทุกขติเกิดเป็นในเป็นคนแต่เกิดเป็นในเป็นคนป่าคนลงเกิดเป็นคน ไม่มีศาสนาเกิดเป็นศาสนาอื่นนะเราก็ไม่มีโอกาสอยู่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราโชคดีเกิดเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาพบครูบาอาจารย์พบวิธีการที่ยอดเยี่ยมเนี่ย เราก็ต้องรีบไขว่คว้าศึกษาไขว่คว้าศึกษาแล้วก็ ดีแล้วก็เป็นกำไรไป ไม่ดีแล้วก็ต้องหาว่าทำไมมันเราไม่ดีเพราะอะไรแล้วก็หาข้อมูลประกอบไปคนอื่นเขาทำแล้วมันดีเพราะอะไรให้เราทำแล้วมันไม่ดีเพราะอะไรก็หาข้อมูลประกอบไปเดี๋ยวมันเกิดปัญญาจนได้ละนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ในช่วง เย็นวันนี้เราก็ฟังพรุ่งนี้เช้าเราก็จะให้ญาติโยมได้แชร์กันบ้างนะ ญาติโยมได้พูดให้พระฟังบ้าง ถ้าช่วงเช้ายังไม่เสร็จก็ช่วงสายเพราะเราจะไปปิดโปรแกรมก็นู่นหลังเพลนะยังมี เวลาอีกครึ่งวันพรุ่งนี้เราก็มีโอกาสได้แชร์ได้สนทนา ได้ แลกเปลี่ยนกันนะ สำหรับคืนนี้ถ้าหากว่ามีฝนโปรยปลายลงมาถ้าหากว่ามันไม่หนักมากเกินไปก็ แต่ถ้าดูซึกมันถ้าจะหนักก็ย้ายเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะ ผู้ชายก็ ย้ายเข้ามาตรงนี้ผู้หญิงย้ายตรงนั้นก็ได้ แล้วก็สำหรับอาก็พระก็ย้ายเข้าตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นปัญหา ยกเตียงเข้าไป ไม่ยากแต่เพียงแต่ว่า ถ้ามันไม่มีอะไรมากปอแปะปอแปะมาก็ไม่ต้องวิตกอะแต่มันลงมาซ่าซ่าจัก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 แล้วก็ย้ายก็แล้วกันนะ ไม่ใช่วิ่งเข้า ข้างบนตัวใครตัวมันนะต้องช่วยกันนะ อยากจะมายกเตียงคนเดียวไม่ไหวนะ <laughs> อย่างมากก็ลากเต็นท์ลงจากเตียงนอนกับพื้นนั่นแหละ แล้วถ้ามีคนช่วยก็อาจจะย้ายเตียง แต่พยากรณ์อากาศเขาว่าไม่ใช่วันคืนนี้มาคืนพรุ่งนี้เนาะ คืนนี้อาจจะมีนิดหน่อยก็จะมีลมอาจจะพรุ่งนี้อาจจะมี แต่ถ้ามันตกไม่ถึง 70-80 เซนมันก็ไปตกที่ภูเขาตกที่เย็นฝ่าที่ร้อนๆก็ไม่ตกหรอก อันนี้ก็เตือนเอาไว้เฉยๆแต่มันคงไม่มาง่ายๆหรอกนะจนกว่าเราจะเสร็จงาน นะช่วงเย็นวันนี้ก็สมควรกับเวลาเรากลับลาพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุท